เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณี ต่อประชาชน อดทน ต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตน ในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำ เนา ป่า ตระเวนชายแดน
ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาได้มีข้าราชการตำรวจผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาทำงานในสังกัดกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งมากมายทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าตราบจนทุกวันนี้เปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่มีการผลิใบใหม่และร่วงโรยไปตามกาลเวลาบุคลากรที่เกษียณอายุราชการนับเป็นผู้มีคุณประโยชน์ต่อกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งเพราะท่านเหล่านี้เป็นผู้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพเปี่ยมด้วยคุณธรรมและจริยธรรมด้วยเหตุนี้พลตำรวจตรีสมจิตร กาญจนสันเทียผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งจึงดำริให้จัดกิจกรรมวันเกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช 2557 ให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดเพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงความทรงจำที่ดีงามเพื่อเป็นการขอบพระคุณข้าราชการตำรวจในสังกัดที่ประกอบคุณงามความดีที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการในสังกัดมาด้วยดีเป็นระยะเวลายาวนานเพื่อให้เป็นเกียรติประวัติแก่ตนเองครอบครัวและแก่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งโดยในปีนี้มีข้าราชการตำรวจในสังกัดที่เกษียณอายุราชการดังนี้
ชมเชยสม ยอดตำรวจชายแดน
การที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1มีความก้าวหน้าและมีการพัฒนาตามลำดับบังเกิดผลดีต่อประเทศชาติและประชาชนจนถึงปัจจุบันนี้เกิดจากสติปัญญากำลังกายกำลังใจของเหล่าข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1ทุกนายที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาและเสียสละมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานการได้รับราชการมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานจนถึงวันเกษียณอายุราชการนั้นนับว่าเป็นผู้ที่มีความตั้งใจมีความเสียสละปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะประกอบด้วยคุณธรรมและความดีที่สมควรแก่การยกย่องถือเป็นแบบอย่างแก่ข้าราชการตำรวจรุ่นหลังให้จดจำและนำไปปฏิบัติแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้วแต่ความรู้ประสบการณ์ที่มีอยู่ยังสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติได้สืบไป เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อตรงมิไหลหลง พัฒนาตชด.ไปให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์